ขอถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูปแล้ว เอาแหละคุณอยากจะเป็นช่างภาพหรือเปล่าครับตัวคุณนั่นแหละคุณอยากจะเป็นช่างภาพหรือเปล่า ผมแนะนำอันนี้เลยครับผมของใน Tactical ผม Spy Cam นะครับผมหรือปลดล็อกได้เอ่อในเลเวลที่ค่อนข้างต่ำมากๆเลยนะสำหรับใครที่ อยากจะเป็นคุณอยากจะเป็นช่างภาพอันดับหนึ่งของโลกหรือเปล่าครับนี่ครับผมมันปลดล็อกตัวแค่สิบสองเองเท่านั้นนะผมสำหรับ Spy Cam Spy Cam มีความสามารถพิเศษอะไรนะครับนั่นก็คือเป็นกล้องนั่นเอง Spy Cam อ่าเมื่อคุณจิ้มเออใช้ Tactical ผมมันจะทำการเอากล้องขึ้นมาครับแล้วก็ทำการแชะไปหนึ่งทีครับผมแล้วก็จะ mark ศัตรูที่โดนแชะผมเพื่อเพื่อนทุกคนในทีมเราเห็นทะลุกำแพงเห็นเป็นตัวไฮไลท์นะครับนะนั่นเลยคือ point หลักของการที่จะเป็นช่างภาพอันดับหนึ่งของเราในคลิปนี้นะซึ่งผมจะเอา Spy Cam ไปนะเว้ยแล้วก็เอาเป็นการ์ดอันแรกเนี่ยผมเออซึ่งมันมันจะทำให้เราบวกเอ่อของ Tactical เยอะบวกขึ้นอีกนะจะบวกเอ่อของ Tactical เข้าไปอีกก็แปลว่าผมสามารถถ่ายได้สี่รูปปกติจะเป็นสองรูปนะนี่ก็บวกอีกสองนะนี่แปลว่าถ่ายได้สี่รูปผมสามารถ mark ได้สี่รอบผมไม่รู้หนึ่งคนมันใช้หนึ่งหนึ่งอันหรือเปล่านะแต่ว่าบางทีแบบหนึ่งอันมันก็ mark ได้สองสามคนเลยถ้าเกิดอยู่ในเฟรมนะ โอเควันนี้ผมเราจะมาเป็นรับบทเป็นช่างภาพมือหนึ่งนะ ช่างภาพมือหนึ่งช่างภาพมือหนึ่งช่างภาพมือหนึ่งไอ้เหี้ยต้องเรียกเขาว่าช่างภาพมือหนึ่งเอ้ย ถ่ายรูปเลย ยังไม่ทันได้ยืนเลยทีม บึม ช่างภาพมือหนึ่ง ขอถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูป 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 ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปฮู้ ถ่ายรูปเลย <laughs> ตัวแดงตลอดไปเฮีย ถ่ายรูปเลย <laughs> ถ่ายรูปเลยเอ้ยไปโดน ขอขอมุมให้ช่างภาพระดับหนึ่งก่อน ถ่ายรูปเลยโอ้ ถ่ายรูปเลยเฮ้ยแม่งโดนกันหมดทุกคนเลยอะ ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูป ยิ้มหน่อย ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปเลย <laughs> เฮ้ย
Gained the advantage, now hold it.
สวย ว้าว Why นี่นี่
Given up the lead.
ถ่ายรูปเลย
If you have something to say,
ถ่ายรูปเลย <laughs> ถ่ายรูปเลยเห็นกันหมดทั่วหน้า ถ่ายรูปเลยถ่ายเองยิงเองเฮ้ย เฮ้ยหมดแล้ว โนผมเป็นช่างภาพที่ไม่มีกล้อง แต่โปรด นั่นนั่นนี่ ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูป ถ่ายรูปเลย เห็นกันทั่วหน้า เฮ้ยกล้องหมดแล้ว No ถ่ายรูป ถ่ายรูป โดนถ่ายรูปโดนดักถ่ายรูป ยิ้มหน่อย โอ้ คุณดูนี่เทคนิคการขับจรวด บุ่มเป็นไงน้อง อีกลูกลงไหม เทคนิคการขับจรวดแบบว่าระดับ pro player ถ่ายรูปหน่อย ไหนหมดอ่ะ เอโย ก้น ถ่ายรูปเลย ที่ใครอ่ะ ไม่ตายเฮ้ย อ่ะฮะ อ่ะฮะ
For you.
อ่ะฮะ เออ มองไม่เห็น ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ไอ้ล่วงล่วงล่วง ที่กระสุนหมดอะ นิดกัน ยืมหน่อย ไม่ปืนอะไรเนี่ย โหดจังอะ ถ่ายรูปเลย จุส โอ้ ย่า
Only acceptable outcome.
ในที่สุดหลังที่แพ้มาจนอ่วม แต่กล้องแต่กล้องยังอยู่ก็ลืมตาอ้าปากเลยคนไทย Damn boy you real man you real นอนเลย เฮ้ย เอ็ม จี อะไรอะ พี ยู สองหนึ่ง เฮ้ยดูดูน่าดูดูมันยังอะ เฮ้ยแบบนี้โดนมาร์กตายเลยนะมันทุกอย่างมันเกือบยิงทะลุได้หมดอะ
Losing Bravo. The lead is ours. Bravo is ours. Losing B.
ไอ้ยิงกู โดนดิโดนมาร์กก็ตายเลยดิ โว้โว้
Controlling Bravo.
ว้าย ว้าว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  ไหนอินเดีย
Losing B.
กูกลับมายิงใหม่ โอ้ my god
Secured.
โดนดิน้อง ไอ้เหี้ยมัน เอ็ม จี อ่ะ ทีมช่วยหน่อยดิ ไอ้เหี้ย
We're winning. Keep it that way. Securing Alpha.
ไอ้รูปเลย
Losing Charlie. Losing B. Feel that? They're about to break. Give them enough.
เย้
Scour the area.
นักถ่ายรูปเป็นตำนานถ่ายปุ๊บยิงถ่ายปุ๊บยิงแบบนี้มันถ่ายแบบนี้โกงมากเพราะว่าทุกเออสิ่ง object มันยิงทะลุได้หมดเลยนะ โอเค ที่จบไปแล้วสำหรับคลิปเอ่อ Call of Duty เอ่อ Black Ops 6 ภาคใหม่เป็นไงกันบ้างผมกับเออหนทางการเป็นตากล้องอันดับหนึ่งของโลกนะเว้ยโอเคผมก็ลองเอาไปใช้ดูนะ สนุกดี โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีบ๊ายบาย